สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นในส่วนของ Challenge ของ Event Rerun หัวใจแห่งความอับโชคนั่นเอง ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ มี ห้า ด่านด้วยกัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ก็ไปดูกัน ในด่าน Challenge ที่หนึ่งนะครับ แนะนำที่เลเวล ห้าสิบ เป็นด่านในเมือง แล้วก็ศัตรูก็จะเป็นในส่วนของฮิปปี้นะ เป็นตัวศัตรูเกราะเหลืองนั่นเองนะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน แปดสิบ วินาที ในด่าน challenge ที่หนึ่งก็จะมีตัวนักดนตรีที่คอย buff ให้ damage กับตัวศัตรูเนาะ แต่เราจะฆ่าตัวนักดนตรีไม่ได้นะครับ คือยิงไม่เข้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็แค่เก็บตัวอื่นให้หมด ให้ไวก่อนที่มันจะ buff ก็พอแล้ว หรือถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่ damage ไม่พอก็เอาตัวซูบากิมาใช้แทนที่เชลิโน่ได้นะครับ เอามาขัดตอนที่มันเล่นดนตรีอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ
私一人でも十分だ。
ต่อไปด่าน challenge ที่สอง ก็แนะนำที่เลเวล หกสิบ นะ เป็นด่านในเมืองเหมือนเดิมนะครับ ศัตรูก็มีสองสีก็คือสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับ เพราะว่าเป็นด่านเดินด้วยนะ ศัตรูก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน สองร้อยสี่สิบ วินาที แล้วก็เคลียร์ภายใน สี่ turn สำหรับด่าน challenge ที่สองนะครับ ก็ให้เตรียมทีม สอง ทีมด้วยกันนะ ทีมฟ้า หนึ่ง ทีม ทีมเหลือง หนึ่ง ทีม แล้วก็จัดตามที่เราต้องเจอศัตรูนั่นเองนะครับโอเค เริ่มต้นจากการที่เราเดินตามทางเลยนะ อ่า สู้ตามทางปกติเลย ใน turn ที่สองเราก็เข้า warp ปกติเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องจัดการศัตรูทั้งหมดอยู่แล้วเนาะและใน turn ที่สามเนี่ยให้เราเล่นทีมสีฟ้าก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้จัดการกลุ่มสีฟ้าที่อยู่ด้านหน้าบอส พร้อมกับเตรียมให้เป็นไม้ต่อสำหรับทีมสีเหลืองนั่นเองนะแล้วก็ turn ที่สี่ turn สุดท้ายเล่นสีฟ้าก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้เคลียร์ศัตรูทั้งหมดนะครับ และจากนั้นทีมสีเหลืองก็เอาเข้าบอสไปเลยก็เป็นอันจบ สาม ดาว ส่วนภารกิจท้าทาย สองร้อยสี่สิบ วินาทีของด่าน challenge ที่สอง ก็ให้เล่นแค่ทีมสีเหลืองก็พอแล้วนะครับ เราจะได้เจอศัตรู สาม กลุ่มนะ รวมบอสด้วยนะครับ โอเค เริ่มมาเราสู้ปกติก่อนนะครับ ต่อมาในส่วน warp เรายังไม่ต้อง warp ก่อนนะ เพราะเราจะไม่สู้กับสีเหลือง พอเข้า turn ที่สามปุ๊บ ทำการ warp แล้วก็เดินขึ้นไปหากลุ่มสีฟ้าด้านบนเลย แล้วก็เดินเข้าห้องบอสไปอย่างสบายๆด่าน challenge ที่สาม แนะนำที่เลเวล เจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ เลเวลเท่าเดิม ด่านในเมืองนะครับ ส่วนศัตรูก็เป็นเกราะเหลืองทั้งหมด อ่า แล้วก็มีตัวรถเสริมแกร่ง อันนี้ค่อนข้างต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ สำหรับด่านนี้ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน แปดสิบ วินาที สำหรับด่านนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นด่าน damage check นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิด damage ไม่ทัน ก็จะโดนท่าใหญ่ของตัวรถนะครับ ก็มีอยู่สองกรณี ก็คือถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่กัน ก็เร่ง damage ปิดให้ไวที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราเลือกที่จะรับ damage ส่วนนั้น ก็มีอยู่สองวิธีด้วยกัน อย่างแรกเลยคือเอาแท้งไปด้านหลังรถ เพื่อที่ว่ารถจะได้ไปฟาดระเบิดด้านหลังรถแทนนะครับ จะไม่โดนตัวด้านหลัง กับกรณีที่สองก็คือแบบที่ผมเล่น
から先は進ませないよ。
ใช้โล่รับ damage แทนประมาณนั้นนะครับ
メンタル管理。ない。なんとかギリギリ。はい。
ด่าน challenge ที่สี่ แนะนำที่เลเวล เจ็ดสิบแปด เหมือนเดิมนะครับ เป็นด่านในเมืองเช่นกัน แล้วก็เป็นด่านเดินด้วย ส่วนศัตรูก็มีครบทุกสีเลยนะครับ ก็ให้เตรียมตัวกันให้พร้อมภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน สามร้อยหกสิบ วินาที แล้วก็เคลียร์ภายใน สาม turn สำหรับด่าน challenge ที่สี่ นะครับ ก็ให้เตรียมทีม สาม ทีม โดยที่มีทีมสีแดง สีเหลือง และก็สีฟ้าตามลำดับเลยนะครับ จากบนลงล่าง แล้วก็มีเส้นทางเดียวเนาะ คือเดินตรงไป เพราะฉะนั้นเล่นเลย แล้วก็พอถึง turn ที่สามก็ให้ทำการเดินสีแดงแล้วก็สีฟ้าก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นไม้ต่อให้ทีมสีเหลืองเนี่ยสลับไปจนถึงหน้าห้องบอสนั่นเอง ก็เป็นอันจบสามดาว สำหรับภารกิจท้าทายของด่าน challenge ที่สี่นะครับ ก็ใช้แค่สองทีมเพียงพอแล้วนะ ก็คือทีมสีแดงด้านบนสุด แล้วก็ทีมสีเหลืองที่เอาไว้ตีบอส แต่ย้ายทีมสีเหลืองเนี่ยมาชนกับทีมสีฟ้านะครับ เพราะว่ามันจะลดจำนวนศัตรูที่เราต้องเจอได้เยอะกว่านั่นเองนะ โอเค ไปลุย เหมือนเดิมนะครับ คือเดินขึ้นไปชนเลย ทีมแดงก็เดินไปหานะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ถ้าใครกังวลเรื่องสีเหลือง damage ไม่เพียงพอในการตีสีฟ้าก็ใส่ปนสีฟ้ามาด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาให้เล่นทีมสีแดงเนี่ยเดินลงมาก่อนนะ อ่า จากนั้นข้าม turn หนึ่ง turn นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเลี่ยงสองตัวสีเหลืองทางด้านขวาของเรานะ อ่า ทำการเดินสีแดงลงมาหา แล้วก็สลับสีเหลืองขึ้นไป แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ เราจะเลี่ยงสองตัวด้านขวา เพื่อที่ว่า จะได้ลดเวลาในการเล่นนั่นเองนะ แล้วก็จบ turn ไปเลย หลังจากเดินไปสู่หน้าบอสแล้ว ก็เป็นอันจบนะครับ ด่านสุดท้าย ด่าน challenge ที่ห้า แนะนำที่เลเวล เจ็ดสิบแปด เป็นด่านในเมืองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ศัตรูก็จะเป็นแบบเดียวกับด่าน challenge หนึ่งเลยนะ เป็นกลุ่มฮิปปี้นะครับ เกาะเหลืองทั้งหมด โดยที่กลุ่มนี้เนี่ยในด่าน challenge ห้า จะมี buff เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ ทำให้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ ภารกิจท้าทายก็ให้เคลียร์ภายใน แปดสิบ วิเหมือนเดิม สำหรับด่านนี้ด่าน challenge ที่ ห้า ก็เหมือนเป็นด่าน challenge ที่ หนึ่ง อัปเกรดขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็คือตัวนักดนตรีเนี่ยมันจะมี buff เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะ อย่างต้านทาน damage ซึ่งต้านทานอย่างเยอะเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ติดซึบากิเอาไว้จะง่ายต่อการเล่นมากๆ
私が先頭に立つ
เวลานักดนตรีเล่นเสร็จปุ๊บเราก็ขัดจังหวะนั้น ที่เหลือเราก็ทำ damage จะได้ไป wave ถัดไปเร็วๆนั่นเองนะครับ
終わらせて
ส่วน wave สุดท้ายตัวนักดนตรีมันฆ่าไม่ตายอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเก็บตัวลูกน้องที่เหลือแล้วก็ตัวบอส เพื่อเป็นการจบเกม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับด่านนี้
私たちの勝利です。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่าน challenge ทั้ง ห้า ด่านด้วยกันของ Event Rerun หัวใจแห่งความอับโชค ในด่าน challenge ของ Event นี้เนี่ยด่านเดินถือว่าง่ายมากนะครับ ไม่มีความซับซ้อนใดๆเลย ยกเว้นแค่ใช้ลูกเล่นการสลับตำแหน่งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีแค่เอาทีมเหลืองเนี่ยไปชนทีมฟ้าเพื่อให้ง่ายต่อการทำเวลาแค่นั้นเอง วิธีแก้ก็ง่ายๆ ก็แค่เอาตัวสีฟ้ามาปนๆกับ damage สีเหลืองด้วยแค่นั้นพอนะครับ ส่วนด่านอื่นอย่างด่านสามเนี่ยถือว่ายังยากสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่นะ เพราะว่าตัวศัตรูเนี่ยมีท่าที่ทำ damage ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็วงกว้างด้วยนะครับ บวกกับเลือดค่อนข้างเยอะ ซึ่งไม่น่าจะปิดทันก่อนที่มันจะใช้ท่านั้นแน่ๆ ก็แนะนำว่าให้ใช้ combo เก่าก็ยังได้อยู่นะ ก็คือการดึงแท้งไปกลางวงนะครับ เพื่อทิ้งระยะกับแนวหลังของเราจะได้ไม่โดน damage ไปด้วยนั่นเอง ก็มีอยู่ในคลิปเก่าเนาะไปดูกันได้ ส่วนด่านที่ ห้า ก็ยังคงใช้ซูบากิเหมือนเดิมนะครับ ใช้ขัดได้ดีเหมือนเดิมเลย ตัว buff ของนักดนตรีเนี่ยของด่าน challenge ห้า ค่อนข้าง โอ พี มากๆนะครับ แม้ว่าเลเวลเราจะห่างกันมากแล้วณตอนนี้ก็ยัง โอ พี อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ขัดทุกครั้งเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นนั่นเอง ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับด่าน challenge ทั้งหมด ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย